สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel เนี่ยฮะวันนี้เรียกว่าเรามาเล่นกันต่อเนื่องแต่ว่าผมขอ อนุญาตแบบ เล่นใหม่ทุกคนดูแล้วกันนะเรียกว่าฝีมือของผมเนี่ยค่อนข้างไปไกลแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเล่นแบบ tutorial ให้ดูก่อนละกันนะครับว่าแบบ ถ้าเพื่อนอยากเล่นเนี่ยแบบ ยังไงได้บ้างนะฮะเรียกว่าผมเวล3แล้วนะค่อนข้างเก่งมากนะครับ พูดไปเรื่อย นะทุกคนก็คือนี่หน้าผมเนี่ยน้อง แบบ น้องพยาบาลนะเรียกว่าสุดจัดประหลัดบอก ชุดแบบ โคตรสุดมงมือแค่นี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะข้อมือมั้งข้อมือ เอาเงี้ย ชุดนี้เลยชุดเดินอยู่นะฮะเรียกว่า มาถึงนะทุกคนนะเราก็ต้องมาที่ตู้ไอ้ตู้นี้ก่อนนะฮะตู้กดตังก่อนนะฮะแล้วคือเรากดที่ อะไรวะ ฉันลืม training video ไม่ใช่สิ แล้วมันเล่นยังไงวะ เฮ้ยมันกูได้ทำยังไงวะ เฮ้ยทุกคน ผมจำไม่ได้ว่ะแป๊บนึง นั้นทำยังไง Free for all ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่ Story mode ก็ไม่ใช่เอานี่ intro ได้ intro นะ intro ก็คือ เบื้องต้นเดี๋ยวมันจะมีการสอนเล่นก่อนทุกคนคือตอนนี้ผม บอกก่อนว่าผมได้มาตอนที่มันลดราคานะครับแต่ถ้าเกิดไม่นานเนี่ยมันจะลดราคาอีกนะทุกคนก็ไม่ต้อง ห่วงนะครับน่าจะลดราคาแน่นอนนะเรียกว่าราคาดีผมซื้อมาเท่าไหร่วะ รู้สึกว่าร้อย ต้นๆนะร้อยประมาณ140มั้ง150มาเนี้ยลองดูทุกคนลองดูว่า มันสามารถได้ที่4คนนะเรียกว่าผมกำลังหาหมอผู้ช่วยอยู่ครับผมนะเพราะผมงานหนักไงทำไม่ทันนะ
Please excuse the unconventional entrance.
เรียบร้อยครับมา ถึงก็เรา
We like to put the fun in functional here.
เขาก็จะสอนเนี่ย WAD เนี่ยว่า เป็นการเดินนะเป็นการเดินนะแล้ว
It appears your invitations were mysteriously sent out a little early.
ก็จะเห็นมือนี่คือแบบ เวลาที่เราจะต้องแบบ
The facility isn't open to the public yet and hasn't been fully tested for trainees.
อะไรวะ เอ้า
Never mind. I guess you'll be our beta testers.
ก็เดินแล้วไงเพื่อน
Come on through.
นี่ไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มือแบบเพื่อดันประตูออกไปฮะแล้วก็ เขาจะสอนเราเล่นไปเรื่อยทุกคนนะแล้วก็ ว่า
Teething troubles with the doors, I'm afraid.
อันนี้ก็จะเรียกว่าสอนแบบการจุกนะ
The unlock button should be nearby.
ฮะเราต้องมีการจุก กด control ในการย่อนะ แล้วก็นี่จับ อะไรวะ อ๋อเราต้องกดอย่างเงี้ย คือเราคลิกเมาส์ซ้ายฮะแล้วก็หมุนโฮรอบๆนะฮะเสียนปะดูเสียนปะโคตรเสียน
Excellent button pressing.
เห็นปะ
You're a natural.
excellent อะ โคตรเก่ง
I am sorry about the mess.
อันนี้เขาก็จะสอนเรา ไม่รู้เงินจำไม่ได้ละ
That door requires an ID card.
คือสอน การหยิบการหยิบก็ คือเรา
I'm sure I left mine around there somewhere.
ต้องคลิกซ้ายในการหยิบนะครับซึ่งมันจะอยู่ ข้างในเอานี่เราสามารถพังเข้าไปได้ฉันลืมว่ะ เราก็เล็งดีๆเล็งแบบเราก็จับเรียบร้อยแล้วก็นี่ฮะสแกน
Anyway,
เราวางเลยครับผม
I'm Dr. Pamela Preston, one of the founders.
ประตูก็จะเปิดนะฮะง่ายไหม
You'll be the very first to trial our Surgeon Simulator training program.
ง่าย ง่ายจัด
Exciting!
อ้าวมาตันเฉยไปไหนวะ อันนี้เหรออันนี้ไปไงอ่ะ เข้านี่ อ๋อเราก็ย่อนี่ แล้วก็ทำลายกำแพง
As I said, it's a work in progress.
ง่ายปะ ง่ายจริงอันนี้อะไรวะ
I'm always losing those things.
เฮ้ยป้ายพนักงานผมมันต้องใช้ชัวร์เดี๋ยวเก็บอันหนึ่งก่อนผมว่าต้องใช้เว้ยไงต้องใช้อ่ะ เมื่อกี้คือยังไม่เห็นนะครับแต่รู้ว่าต้องใช้อันนี้ก็คือจะเป็น เริ่ม
This is Bob, a Barnardshire local.
คือเรียกว่าเราต้องช่วยบ๊อบ นะฮะบ๊อบ
You'll get to know him very well indeed through the course of the program.
อันนี้เป็นบทเรียนแบบเริ่มต้นที่ง่ายมากนะครับทุกคนจะต้อง
The Surgeon Simulator Training Program is a groundbreaking new approach to surgery.
ผ่านมันไปอารมณ์ลงยังไง แล้วเดินอ๋อโอ
Real patients, real conditions, simulated scenarios.
เค ปึ๊บ เอ้า แล้วเข้าไงอะ
Soon you'll be able to tackle all kinds of medical emergencies with ease and confidence.
อะไรวะอ๋อนี่คือ เรียกว่าห้าม เอา อะไรก็แล้วแต่ไปขวางทางบ๊อบนะบ๊อบจะขึ้นมาไม่ได้
It's all terribly exciting.
ต้องเคลียร์
We'll start your training with a quick heart transplant.
เฮ้ย
Don't worry, I'll walk you through it.
มันมือมันทำงานได้เลยวะ
It'll be a breeze.
มือแบบบิดได้110 องศา
Oh, but
เอ้า
I'm not sure why that door's locked.
ก็มันล็อกอยู่อ่ะ
Julian, why is that door locked?
จูเลียนดูสิ
Okay, well, I guess we'll have to come back later. Let's try something a little different. Onwards!
เอ้า <laughs> มือกูจะลุกขึ้นมาเลย ง่ายไหม ง่าย tutorial ง่ายจริง จบแล้วเหรอ เอาดีๆ นี่ยังไม่ได้สัมผัสตัวบ๊อบเลยนะเนี่ย ผมแต่งตัวเหมือนนักร้องลูกทุ่งเลยว่ะ
Okay, let's try this instead.
โอเคเขาบอกว่าเริ่ม กันเลยฮะ
We're going to attempt a leg transplant.
เรียบร้อยทุกคนเราเรียกว่าจะเข้าสู่กระบวนการผ่าตัดแล้วนะฮะเรียกว่า
That gadget with the screen is a diagnostic scanner.
มาถึงนะฮะเราจะต้องดู
It'll tell you what's wrong with your patient.
จอมอนิเตอร์นี้ก่อนนะครับว่าบ๊อบเนี่ย
Lesson 1.
ต้องการอะไร
Keep a close eye on Bob's blood level.
นะฮะเรียกว่าเราต้องคอยบริหาร manage เลือดของบ๊อบด้วยนะฮะ
If he bleeds out, it's game over.
ว่าบ๊อบเนี่ย เลือดหมดยัง งงไหม ผมว่างงว่ะนะฮะ
According to the scanner, Bob's got a dodgy right leg.
คือเขาบอกว่าเนี่ย
Rip it off!
ขาซ้ายของบ๊อบเนี่ยน่าจะ บาดเจ็บนะครับบาดเจ็บเราต้องทำการ ผ่านะครับผ่าขาตรงนี้ออกมานะฮะซึ่งเราต้องใช้มีดผ่าตัดมือเนี่ย
Good.
มันจะดึงออกงี้ ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ผ่านนะทุกคนนะนี่ทำให้ดูนะฮะ
Now quickly put the leg in the chute.
ทำให้ดู เลือดไหลเยอะจัดโทษทีบ๊อบ
Great!
Great
Now use a yellow syringe to stop Bob's bleeding.
แล้วก็นี่ก็คือ syringe นะครับเรียกว่าเป็น blood stopper นะฮะเรียกว่า เป็นยูสุนะครับ
Stop Bob's bleeding with a yellow syringe.
ซึ่งยูสุนี่เองอ่ะสามารถทำให้บ๊อบเนี่ย เลือด หยุดไหลได้นะครับ
Perfect. Now, grab the fresh leg and just pop it on.
นี่เป็นการ สอนเบื้องต้นนะผมเป็นการสอนเบื้องต้นนะครับเรียกว่าผมค่อนข้างเชี่ยวชาญไปแล้วนะครับเรียกว่าอาจจะ ต้องทิ้งตรงนี้ปะวะ ได้มั้ง แล้วก็ขาใหม่นะครับขาใหม่ง่ายไหม ง่ายไหม ง่ายอะทุกคนง่ายปะ ง่าย <laughs> จริงๆไม่ได้นะผมว่าผมสอนดีๆดีกว่าวะ <laughs> อันนี้มันวิชาเถื่อนนะฮะไม่ได้นะครับทุกคนคือที่ถูกต้องเนี่ย เราต้องใช้มีดผ่าตัดนะทุกคนต้องใช้นี้นะฮะนี่คือที่ถูกต้องมีจะเป็นวิชาเถื่อนนะขอไปนะขอไป <laughs> คือจริงๆเราต้องเอาเนี้ยถ้าผ่าตัดนะฮะเรียกว่า แล้วมันจะมีเห็นป่ะมันจะมีเนี่ยออกมาแล้วเราก็ต้องแบบพายแบบ เนี่ยโดยการเลื่อยแบบขยับเมาส์นะฮะโดยการสับ เดี๋ยวลองผ่าขาดูให้ดูนะฮะเรียกว่ามัน แป๊บนึง มันยังไงวะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราอาจจะจับผิดท่าทางนิดนึงครับเดี๋ยวผมขออนุญาต หมุนมือแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจับ แบบ อย่างนี้ ไม่ใช่ป่าวะ มันจะผ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ย ไม่ได้อ่ะไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว เราต้องเอียงไปฝั่งนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเอานี่เอาไปก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวอันนี้ไปกันแล้วก็เดี๋ยวเราหมุน แล้วก็จับ ตรงนี้ฮะไม่ได้ครับเดี๋ยวตรงพื้นเลย ย่ออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ ต้องย่อแล้วก็ต้องท่าวันนี้ครับท่าวันนี้ฮะ เนี่ยจะได้ละ ฟึบเรียบร้อยฮะผ่าปุ๊บปุ๊บ เห็นไหม ง่ายไหม ผมมาเชี่ยวชาญไปแล้วทุกคนจริง ปึ๊บ
Quick, stop the bleeding with a yellow syringe.
ไม่นะบ๊อบ
That's unfortunate. Try again. Rip his right leg off and put it in the chute.
โอเคตัวทีเราต้องเคลียร์ขาออกด้วยนะ ขอไปฮะ แล้วบ๊ อบคนใหม่ก็จะมาแล้วทุก
What are you doing?
คนบ๊อบคนใหม่นี่ก็จะแบบแบบนึงมัน
That is not a right leg.
นะฮะเรียกว่า เหมือนเดิมแล้วกันตอนคือต้องดูขาซ้ายก่อนนะเขาบอกว่าต้องผ่าทิ้งนะเรียกว่าเป็น เข่าซ้นนิดหน่อยนะครับต้องผ่าเลยฮะ ขั้นตอนก็จะไม่ยากมากมายครับ แค่เรา
Rip his right leg off and put it in the chute.
เล็ง ตรง อ้าวโดนตรงนู้น คือต้องเล็งตรงแถวนี้ฮะแล้วเราก็พยายามแบบงัด ในการที่จะตัด ขาตรงนี้นะครับแต่ว่าบ๊อบเนี่ยจะเอามือมากันเรานะเพราะว่า เป็นการแบบ body block นะฮะแต่เราก็จะพยายามที่จะตัดให้ได้อยู่แล้วนะฮะ คือยังไงก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเรียกว่าเราก็เฉือนได้เลยนะ เนี่ยเฉือนอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง สังเกตนะสังเกตจากตัวแดงๆนะครับมันจะค่อยๆเล็กลงนะครับ นะฮะซึ่งพอเล็กลงเนี่ยมันจะแสดงว่ามันจะขาดแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่ขาดตอนนี้นะฮะมันต้อง หนึ่งงัดนิดนึง นี่ต้องงัดงี้ฮะงัดงี้ฮะงัด มันไม่ออกว่ะ ไม่เหมือนที่เรียนมานี่หว่า <laughs> มันไม่เหมือนที่เราเคยทำ ตายบ๊อบตาย เฮ้ยบ๊อบมัน เพื่อน เลือดออกหมดยังวะ โอ้ยยังน้อยอยู่น้อยอยู่น้อยอยู่ครับ คือเหมือนทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราเอามีดที่มันผ่าตัดเล็กอะครับมันจะทำให้เลือดไหลช้ามากนะครับทั้งที่แบบ <laughs> แม่งไหลทั้งตัว เคาะเคาะโอ้โหตีเป็นทุเรียนเลยโอ้เคาะเป็นทุเรียนเลยเนี่ย โอ้เคาะเป็นทุเรียนแล้ว เอ้ย ไม่เป็นไรนะครับเรามันโดนนิดหน่อยนะเรียบร้อยไปแล้ว เราก็งัดตรงนี้นะงัดตรงช่วงขานะครับช่วงขานะครับเพราะว่า จะกันเรื่องตรงขาซ้ายนะขาซ้ายเราก็ต้องงัดไปเรื่อยจนกว่าสีแดงตรงนี้มันจะ เล็กกว่านี้นะครับเรียกว่าแล้วมันโดนทิ่มตรงจักรแลนิดนึงก็ยังไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเชื่อมกันอยู่นะมันเป็นเส้นเสื้อที่เชื่อมกันอยู่ เมื่อไหร่มันจะขาดวะ กูปอกเป็นนี่เลย หั่นเป็นฝรั่งเลยเนี่ย เฮ้ยจะขาดแล้วนะ มันหั่นอย่างนี้เหรอวะ <laughs> กูจะมาสอนจริงหรือเปล่า <laughs> อะไรวะเนี่ย
Never mind, we'll patch him up for you.
เฮ้ยมันไม่ผ่านนะทุกคนไม่นะ บ๊อบไม่ค่อยความร่วมมือกับหมอเลย นับมันยังไงวะ
Rip his right leg off and put it in the chute.
พี่จะฉีดแต่ฉีดอะไรล่ะ โอ้ย ยังไงดีวะทุกคน ผมทำยังไงกับเคสนี้ดีวะ คือมีดมันเล็กไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขั้นอื่นเราต้องเอามือบ๊อบออกก่อนนะครับมือขออนุญาต นะฮะโอ เค
Rip his right leg off and put it in the chute.
บ๊อบอย่าเอามือออกมาก่อนอย่ากันหมออย่ากันหมอโอเค เราต้องเตรียมแวดล้อมให้เพียบพร้อมก่อนครับเรียบร้อยแล้วก็มีด ปรับองศานะครับปรับองศาให้อยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ เรียบร้อยครับผมถูกแม่นยำครับ ได้มาอย่างหนึ่งฮะ เกมนี้มันให้เราเป็นหมอจริงๆวะ เฮ้ยทุกคนมันติด <laughs> ทำไงวะ เฮ้ยทำไงอ่ะบอสมันติดอะเพื่อน ทำยังไงวะจะทำยังไงให้มันออกอะถ้าเราแบบ อย่างนี้ได้ปะ นัวได้ปะนัว เฮ้ยทุกคนช่วยด้วยมันไม่ออก What เฮ้ยโอ้โหกูเจาะ อะไรวะน่ะ เยอะจังวะ เฮ้ยมันบั๊กเหรอ แล้วผมแทงไปทีเดียวแล้วมันอยู่เลยอะทำไงดีวะ ไม่กด <laughs> มันงัดได้หรอบ๊อบมันงัดได้หรอวะเพื่อน เพื่อนว่ามันทำได้ปะ ผมจะลองทำดูนะ ตีได้ก็พออย่างเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ หรือมันต้องเป็นหลักการนี้วะ แล้วเราก็จะเอาขานะฮะเอาขาบ๊อบไปทำการแบบ ทำใหม่นะ
Great!
เราก็จะได้ เป็น
Now use a yellow syringe to stop Bob's bleeding.
ยูสุ ไซระมาแล้วก็เราเอาไซรัปเนี่ยฉีดเข้าไปฮะ บ๊อบใจเย็นไว้ เพื่อน กูฉีดโดนอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อะแล้วเราก็ขานะครับ ที่แบบทำใหม่มาแล้วฮะ เสียบเข้าไปครับผม
Lovely work. Remember, when you rip off an appendage, Bob will bleed out very quickly.
ง่ายไหม ง่าย ไหม อย่างง่ายอ่ะ
Let's continue.
ผมว่าบทเดียวก่อนนะวะผมเหนื่อยวะทุกคน <laughs> ขอโทษนะ คุณผมกล่าวทำแบบทีเดียวรวดเดียวสามมันแต่ว่ามันเหนื่อยที่คิดว่าจริงนะฮะเดี๋ยววันต่อไปผมจะเจอ กับ
Looks like Bob's low on blood.
บ๊อบนะฮะในเวอร์ชั่น
Give him a top up with a red syringe first.
ตัดแขนนะฮะตัดแขนก็เดี๋ยว มีแขนใหม่ นี่ด้วย นะฮะยังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับในเคสต่อไปนะฮะหวังว่าจะรอดนะครับถ้าอยากดูต่อก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> ฉันมันเหนื่อยกว่าที่ฉันคิดอะฉันคิดว่ามันไม่เหนื่อยขนาดนี้ว่ะ คือผมเล่นมาประมาณหนึ่งนะทุกคนคือเล่นแบบแต่เล่นมาเมื่อแบบ ครึ่งเดือนที่แล้วนะฮะแล้วก็แบบลืมไปแล้วว่ามันต้องทำยังไง คือมันปวดมือเอางี้ ในเกมอะดูปวดมือใช่ไหมเล่นจริงอย่างปวดมือเลยผมต้องมานั่งเก่งเมาส์ในการแบบเนี้ยนึกออกปะต้องมานั่งแบบจับประมาณนี้เคาะอย่างนี้เขย่า
Top Bob up with the red syringe.
อย่าง นี้นึกออกไหม คือแบบยุ่งจัดอะ ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่อะ <laughs> เล่นไม่ค่อยชิลเท่าไหร่คือ ในเกมดูเครียดแล้วข้างนอกเครียดกว่านะฮะไงก็โอเคไปนะทุกคน <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับไงก็ขอบคุณคนมากๆลิ้นพันหมดแล้ว ขอบคุณทุกคนมาก
Top Bob up with the red syringe.
ที่ติดตามนะครับยังไงผมก็จะพยายามทำคลิป ต่อไปไม่รู้เกมอะไรนะเจอแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไปป๊อกแป๊กเรื่อยเปื่อยของผมไปนะฮะไงก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับแล้วก็ลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลค์ก็ลงคลิปมาในแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างครับทุกคนยังไงก็เจอกันใน part หน้านะครับ
Top Bob up with the red syringe.
บ๊ายบายครับ รู้แล้วรู้เดี๋ยวทำให้